สำหรับคลิปนี้ก็สรุปเรื่อง เหล็กไหล ปฏิบัติอย่างไรให้ได้เหล็กไหลมาครอบครอง แร่เหล็กไหลเป็นแร่กายสิทธิ์ ที่มีอยู่เองแล้วตามธรรมชาติ มิได้มีราคา มากมายแต่ประการใด แต่ส่วนที่เห็นว่ามีราคาสูง ถึงร้อยล้านพันล้านนั้นก็เป็นเพราะ มายาสมมุติ ที่มนุษย์ได้กำหนดกฎเกณฑ์กันขึ้นมาทั้งสิ้น เพื่อให้แร่เหล็กไหล สามารถสร้างผลประโยชน์ให้กับพวกตน อันที่จริงแร่เหล็กไหล ยังเป็นแร่บริสุทธิ์ที่พอจะหาได้ตามธรรมชาติอยู่ และมีมากมายหลายชนิดด้วยกัน มีทั้งประเภทที่หาได้ยากอย่างเช่น แร่เหล็กไหลที่ไม่ยอมแข็งตัวเองตามธรรมชาติ จำพวกเหล็กไหล สีปีกแมลงทับเหล็กไหลเงินยวงเป็นต้น และประเภทที่ยังพอหาได้ ไม่ยากซึ่งเป็นแร่เหล็กไหลที่เกิดจากการแข็งตัวเองตามธรรมชาติและแข็งตัวติดตามผนังถ้ำบางแห่ง เช่นพวกโคตรเหล็กไหลเหล็กไหลทรเหตุหด เหล็กไหลงอกเป็นต้น ครูบาอาจารย์ผู้มีความสามารถย่อมนำเอาแร่เหล็กไหล เหล่านี้ออกมาจากธรรมชาติโดย ได้โดยไม่ยาก ถ้าเป็นแร่เหล็กไหลน้ำหนึ่ง ที่ไม่ยอมแข็งตัวเองก็ต้องใช้วิชาการตัด แร่เหล็กไหลชนิดต่างๆตามความรู้ความสามารถของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน แต่ถ้าเป็นแร่เหล็กไหลน้ำรองคือเหล็กไหลที่เกิดจากการแข็งตัวเอง ครูบาอาจารย์ ท่านก็สามารถไปบัตรพี ขอให้มาใช้ได้เช่นกัน ผู้ที่ครอบครองแร่เหล็กไหลชนิดต่างๆได้นั้น ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมไม่รังแกเบียดเบียนผู้อื่น มีใจโอบอ้อมช่วยเหลือ สำนักและ พ่อแม่ครูอาจารย์ ซึ่งเมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้วครูบาอาจารย์ท่านจะต้องมอบแร่เหล็กไหลให้เรา มาครอบครองอย่างแน่นอน ปัจจุบันแร่เหล็กไหล ที่พบในถ้ำแถบชายแดนไทยพม่า ก็มีให้เห็นอยู่จำนวนมาก อีกทั้งราคาก็ไม่แพงนัก แต่ปรากฏว่ากลับไม่เป็นที่นิยมในวงการวัตถุมงคล ด้วยเหตุผลหลักๆคือ ในตลาดพระจะมุ่งใน ด้านธุรกิจเป็นหลัก พอเห็นว่าเหล็กไหลเป็นแค่หินแร่ที่แปลกเท่านั้น ไม่ได้มีราคาค่างวดแต่อย่างไร ไม่เหมือนอย่างพระเครื่องที่มีราคาซื้อขาย ซื้อหากัน หลักหลายแสนหลายล้านเขาจึงไม่นิยมเล่นกัน ทั้งที่เป็นของดีหาได้ ยากยิ่งนัก อีกไม่นานแร่เหล็กไหลก็จะหมดจากธรรมชาติแล้ว ด้วยเพราะน้ำมือมนุษย์ที่ได้เข้าไปขุดค้นทำลายแหล่งอันที่เป็นที่อยู่ของแร่เหล็กไหลจนแทบจะไม่มีให้หลงเหลืออยู่แล้ว เพียงเพราะต้องการนำเอาแร่เหล็กไหลที่แข็งตัวติดอยู่ตามผนังถ้ำมาขายกันในราคาถูกๆ คิดแล้วก็น่าเสียดายอย่างยิ่ง แต่เหล็กไหลก็ยังเป็นเหล็กไหล หากผู้ที่เป็นเจ้าของได้ครอบครองแร่เหล็กไหล ไม่ว่าจะเป็นแร่แบบใดๆ หากปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง ไม่อยู่ในศีลในธรรม เบียดเบียนผู้อื่น ไม่นานแร่เหล็กไหลก็จะหนีไปอยู่ในมือของผู้มีบุญที่คอยช่วยเหลือผู้อื่น เงินไม่อาจซื้อแร่กายสิทธิ์เหล่านี้ได้ และถึงแม้จะซื้อหามาได้ แต่หากไม่ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องแล้ว ในที่สุดแร่เหล็กไหลก็จะต้องจากผู้นั้นไปอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปเรื่องธาตุกายสิทธิ์แร่เหล็กไหล ว่าผู้ที่มีแล้วควรปฏิบัติอย่างไร จะได้เหล็กไหลมาครอบครอง ขอให้ทุกท่านที่มีธาตุกายสิทธิ์แร่เหล็กไหลทรหดก็ดีแร่เหล็กไหลชนิดต่างๆก็ดีที่มีไว้ครอบครองแล้ว ก็ควรปฏิบัติอยู่ในดวงศีลดวงธรรม แล้วท่านจะอยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคและปลอดภัยสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกปฏิบัติอย่างไร ให้ได้เหล็กไหลมาครอบครองสำหรับผู้ที่มีครอบครองแล้ว ก็ขอให้เทพพรหมทุกหมู่เหล่าที่อยู่ในธาตุกายสิทธิ์และเหล็กไหลจงคุ้มครองทุกท่าน ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองทุกท่านที่ได้ครอบครองแร่เหล็กไหลชนิดต่างๆก็ดี ที่มาครอบครองแล้วให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคและปลอดภัย หากผิดพลาดประการใดขออภัยกันมาณในที่นี้ด้วย ขอบคุณสวัสดี